เคโนะสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะที่ดินแปลงสวยนะคะ ใกล้ร้านสะดวกซื้อค่ะ ใกล้เซเว่น ใกล้โลตัส ใกล้ซีเจ ใกล้โรงเรียนด้วยนะคะทำเลแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ สงบสะดวกเดินทางก็สะดวกค่ะ อยู่ติดถนนสองด้านเลยนะคะ ถนนด้านข้างคอนกรีตปีหน้าค่ะ ปี 69 จะมาเทคอนกรีตนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปรือค่ะ พนัสนิคมนะคะ เนื้อที่ขนาด 300 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำในตัวบ้าน 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง และมี 1 ห้องน้ำนอกบ้านด้วยนะคะ ตัวโครงสร้างโกดังก็มีค่ะทุกท่าน ส่วนของโกดังนะคะ ก็จะมีเนื้อที่ 200 ขออภัยค่ะ 120 ตารางวานะคะ ตัวบ้าน 155 ตารางเมตรค่ะ ที่ดินทั้งหมด 300 ตารางวานะคะ แปลงนี้ติดถนน 2 ด้านนะคะ เดิมเป็นอู่ค่ะ ราคา 2,400,000 บาท สามารถต่อรองได้นะคะ สนใจนัดชมแปลงจริง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป จะมีข้อมูลและช่องทางการติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย รับชมจากที่ไหนกันบ้างคะ สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างคะ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ